Cheesecake สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียน PS Junior
แล้วก็มาถึงแหลมแม่พิมพ์หรือหาดแม่พิมพ์ครับที่นี่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเพราะมีของขายมากมายเลยทีเดียวครับมีทิวต้นสนแล้วก็ต้นหูกวางตลอดแนวชายหาดเลยนะครับสาวๆก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาเล่น mission กันด้วยอ่ะคุณผู้ชม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หาดแม่พิมพ์หรือว่าจะเรียกว่าแหลมแม่พิมพ์ก็ได้นะคะเพราะแหลมแม่พิมพ์อยู่ทางด้านโน้นใครเคยมาเที่ยวที่นี่บ้างเอ่ยยกมือ
นี่เคยมาเขาบอกว่าที่นี่นะสวยมากเลยแถบนู้นนะพี่มินทั้งแถบมีแต่ของกินเต็มไปหมดเลย
โอ้
ไปนะของกินเหรอไปแล้ว
เอ้ยดูไฟ เอะก็จะกินตลอดที่เรามาหาแม่พิมพ์ที่นี่เนี่ยนะเรามี mission สนุกสนุกมาให้เล่นกัน
mission อีกแล้วเหรอ
ถูกต้องอยากรู้ใช่ไหมว่า mission เป็นอะไร
อยาก
ถ้าอยากรู้นะมากันที่นี่เลยไป mission สตรอเบอรี่และ mission ของเราในวันนี้ก็คือ พิมพ์ให้ถูกที่แหลมแม่พิมพ์นี่เล่น mission แบบนี้ต้องมีชื่อทีมทีมที่หนึ่งมีชื่อหรือยัง อ่ะโชว์เลยโชว์เลย
โชว์หันหลังก่อนพวกเราสตรอเบอรี่ Live in แม่พิมพ์
ทีมที่หนึ่งครับประกอบด้วยไมแดนไมแล้วก็จูนครับ
ผ้าเขาเยอะมากเลยอะยังไงเหรอ
เบอะ basic ไหนขอดูทีมสองเลยสิ
1 2 3 Summer ขายาวสามสาวพราวเสน่ห์
ทีมที่สองประกอบไปด้วยจุไฟแล้วก็เบลครับ
ทีมคนดำทีมคนดำ
ดูของฉันขาว
พร้อม
สามสาวแม่พิมพ์ก็
ทีมที่3ครับได้แก่มิ้นท์มอมอแล้วก็พี่ฝ้ายครับ
เอาว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว
ไปลุยกันเลย
อันดับแรกครับสาวๆจะต้องไปตามหาคุณแม่ครับที่หาดแม่พิมพ์ใครเป็นคุณแม่นี่เสร็จแน่นอนเอาไปตามหากันเร็ว
กับลูกใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณแม่คุยโทรศัพท์ไม่เสร็จก่อน
ไม่สะดวก
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ไม่ว่างไม่เป็นไรครับ
กลุ่มเป้าหมายได้แล้วค่ะ
ทีมที่3ครับเจอใครแล้วครับ
พี่คะพี่คะอย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไป
พี่อย่าเพิ่งไปนะครับ
พี่คะ
พี่วิ่งหนีไปแล้วครับ
คนไหนเป็นแม่อย่า
วิ่งหนีไปแล้วครับ
รบกวนเล่นเกม หนีหนู
เขาหนีไปแล้ว
ไหนดีอะ
เราต้องไปหาจุดที่มีเด็กเยอะๆค่ะเขาต้องมากับคุณพ่อคุณแม่
นู่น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 
ทีมที่หนึ่งเจอแล้วครับ
คุณแม่คะ ขอโทษนะคะ หนูมีเรื่องจะสัมภาษณ์ มีลูกกันหรือยังคะ มี โอ้ยหนูขอยืมตัวสัก5 นาทีได้ไหมคะนะคุณแม่นะนะนะ
ต้องเป็นคุณแม่
นะแต่หนูรู้ว่าหนูลักพาตัวคุณแม่แล้ว
เอาละครับได้คุณแม่มาแล้วครับ
เลย
ทีมที่2เป็นยังไงบ้างครับ
ให้คุณแม่เล่นเกมหน่อยได้ไหมคะ
แค่ไปพิมพ์
ไปพิมพ์ดี
Strawberry Cheesecake แค่นี้ค่ะ แล้วก็คุณแม่ทางด้านนี้นะคะแป๊บเดียวนะคะ
ไม่ยากค่ะ
แค่คำว่า Strawberry Cheesecake
ใช่แล้วครับหลังจากที่ได้คุณแม่มาแล้วครับ จะต้องให้คุณแม่มาพิมพ์คำว่า Strawberry Cheesecake ให้ถูกต้องครับ
คุณแม่ที่สาวและสวยมากค่ะ ใช่
และไม่ธรรมดาครับ พิมพ์ธรรมดาไม่ได้ต้องใส่แว่นนี้ด้วยครับ
ค่ะช็อกอะแค่จุดมองก็มองไม่เห็นแล้ว
ใช่แล้วมันคือแว่นพิเศษมันคือแว่น8มิติครับเฮ้ยคือมองไม่ออกเหนือใต้ออกตกซ้ายขวาแกก็โอ้ยพิมพ์ให้ถูกกันแล้วกัน
เต่าตรงนี้ต่อเต่า
ไม่ใช่ตัวต่อไม่ใช่เหรอได้ไหมคะแว่นไฮโซมากใช่
จะเห็นไหมคะ
คุณแม่เคยพิมพ์ใช่ไหมคะ
ภาษาไทย
เอาเลยค่ะพิมพ์มาเลยค่ะ
เคยพิมพ์แต่มองไม่ออกค่ะ
แม่ไปมาก
เอาละครับเอาละครับ สาวๆห้ามจิ้มนะครับ บอกได้อย่างเดียวครับเอาละครับ คุณแม่ก็ต้องมาพิมพ์ครับชื่อว่าแม่พิมพ์ครับ
คนนี้เป็นลูกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อ่ะแล้วคุณพี่มีลูกปะคะ
เดี๋ยวหน้า
โอเค
ทีมที่3นี่หาไม่เจอเลยครับ เจอยัง
พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบวันนี้มากับใครคะอ๋อแล้วคุณลูกมาด้วยหรือเปล่าคะโอ้ยคุณพี่ค่ะถ้าหนูจะรบกวนให้คุณพี่มาเล่นเกมกับพวกหนูสักแป๊บเดียวได้ไหมคะ
ต้องเด็กๆแล้วมั้งคะ
อ๋อไม่คือกติกาคือต้องให้หาคุณแม่ค่ะ
ใช่ครับ หาคุณแม่ไปช่วยพิมพ์ครับวันนี้คือหาดแม่พิมพ์ครับได้นะครับคุณแม่ ทีมที่1พิมพ์แล้วครับ เอาละครับ จะเสร็จอยู่แล้วอ่ะทีมที่1
อี
ทีมที่2ก็จะเสร็จแล้วครับ
ค่ะอยู่ไหนชี้ข้างบนค่ะสอเสือ
มองก็แทบจะไม่ค่อยเห็นครับสาวๆต้องคอยบอกครับ
ช้าๆให้คุณแม่กดช้าๆกอไก่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ไหนดูสิครับไหนดูสิครับ
เสร็จแล้ว
นี่ครับขาดรอเรือกรันครับเราไม่ให้ครับเรากำหนดไว้ว่าต้องมีรอเรือกรันครับ
นิ้วนางคุณแม่ไปมาก เบอร์รี่
ส่วนทีมที่2ครับ หลังจากทีมที่1พลาดไปแล้วครับทีมที่2ได้นะครับเอาครับไหนมาดูสิครับ หันมาสตรอพิมพ์ครับไม่มีรอเรือครับสตอนี้ไม่ได้ครับเพชรพิมพ์ใหม่อะไรทีมที่3มาแล้วครับเอาสิครับมาคราวนี้ลุ้นกันแล้วครับ1 2 3เท่ากันหมดครับแต่ใส่แว่นเข้าไปนี่มึนตึบครับ
รอเรือค่ะการันค่ะ
โอ้โหมองเห็นเลยครับเนี่ยเอาละครับ3ทีมแข่งกันใครจะเสร็จก่อนกันครับ
ไม่ค่ะแม่กอไก่ค่ะแม่กอไก่ใช่ค่ะเย้
ดูเหมือนทีมที่1จะเสร็จแล้วครับ ไหนดูสิ ถูกต้องครับ Strawberry Cheesecake
คุณแม่ขอบคุณมาก
คุณแม่พิมพ์ค่ะ
แหมมาหาแม่พิมพ์ที่แหลมแม่พิมพ์ครับ <laughs> และทีมที่ชนะไปทีมที่หนึ่งครับ
Cheesecake.